สวัสดีจากอเมริกาค่ะ วันนี้ก็จะขอคุยเรื่องขายขนมหน้าบ้านที่อเมริกาจะต้องเสียภาษีไหมเนาะมีแฟนเพจหลายท่านคอมเมนต์เข้ามานะคะ ก็วันนี้หนูก็จะมาเล่าให้ฟังค่ะ กรณีของหนูก็คืออยู่ที่อเมริกาเป็นหลักนะคะ แต่ว่ายังมีรายได้ที่ไทยอยู่ อันนี้ก็ต้องยื่นภาษีบุคคลธรรมดาปกติเลยนะคะ ออกจากประเทศไทยเป็นเวลาเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันนะคะ รายได้ที่เกิดจากนอกประเทศไทยไม่ต้องเสียภาษีเลยค่ะ แต่ว่ารายได้ที่เกิดในไทยก็ต้องเสียเหมือนเดิมเนาะสำหรับประเทศอเมริกาก็จะมีกฎที่เข้มงวดมากกว่านะคะ จะต้องยื่นภาษีรายได้ทั่วโลกนะคะ เขาเรียกว่า worldwide income นะ หมายความว่า ถึงแม้รายได้ที่เราอยู่ที่ไทยหรือว่าประเทศอื่นที่ไหนก็ตามนะคะ เราจะต้องยื่นแบบฟอร์มส่งให้ ไอ อาร์ เอส ด้วยนะคะ ฟังดูเหมือนว่าจะต้องจ่ายภาษีซ้ำซ้อนนะ แต่ที่จริงก็ไม่ใช่นะคะ เขามีเครดิตที่เรียกว่า foreign tax credit ถ้าเราจ่ายภาษีที่ไทยแล้ว เราก็สามารถเอาภาษีนั้นมาลดหย่อนได้ เพียงแต่ว่าเราจะต้องบอกเขาว่าเราได้เท่าไหร่นะคะ ไม่ว่าที่ไหนทั่วโลกนี้ที่เราได้รายได้นะคะ จะต้องแจ้งเขาหมดเลยค่ะ สรุปแล้วสำหรับประเทศไทยยื่นแค่เฉพาะรายได้ที่เกิดในประเทศไทยอย่างเดียวนะคะ ประเทศอเมริกายื่นรายได้ทั่วโลกเลยรวมทั้งประเทศอเมริกาด้วยนะคะ แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์นะคะ เอฟ ที ซี เนาะที่หนูอธิบายไปนะคะ เป็นเครดิตที่เราจ่ายภาษีไปแล้วก็เอามาลดหย่อนนั่นเองค่ะ การยื่นภาษีไม่ได้น่ากลัวนะคะ แต่ว่าเราเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ แต่ละประเทศก็มีกฎไม่เหมือนกันเนาะ จะต้องวางแผนให้ถูกต้องค่ะ